สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนะแม่แซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิ้งจ้า
ไอ้สามคนที่ทำมาหากินหน่อยตบมือ
เอ้ เอ้
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
มา
วันนี้เมนูอะไรครับ
อันได้ยินน้องเขาว่าตำอย่างดองแดงบ่
ตำดองแดง
ดองแดงมันคืออีหยังอะตำดองแดงนี่แม่
ไม่รู้จักเหมือนกันว่ะ
ตำดองแดงหนังตีนวัว
อันหนังตีนวัวเราเข้าใจอยู่อะตำดองแดงมันคือจึง
มันเป็นส้มตำของคนเมืองเลย
แล้วไงแล้วใส่อะไร
นี่บ่เดี๋ยวขอ
มันจะเป็นแป้งหยอดต้มอ่ะรู้จักไหม
ฮะ
หรอ
คล้ายๆขนมจีนแต่เป็นเส้นใหญ่หน่อย
อ๋อคือเส้นไม่ใช่มะละกอเหรอเนี่ย
อ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นเส้นป่ะเอาเส้นขึ้นมาให้ดู
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยว
อันนั้นเขาเรียกว่าเส้นดองแดงเห็นเส้นไหม
อ๋อนี่ นี่เนาะนี่
อ่ะโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้อง
อ๋อเขาบอกเหมือนขนมจีนแต่ว่าใหญ่กว่านะครับ
เส้นดองแดง
ใช่เขาเรียกว่าเส้นดองแดงอันเนี้ย
มันคือจังเส้นคอลอกซองนี่แม่
น่าจะไม่สวย
เส้นอะไรนะ
เส้นลอดช่อง
เออ
อ๋อลอดช่อง
เขาจะทำนานหน่อยเพราะว่าในหนึ่งครกที่เขาตำเขาจะหยอดเส้นต้มใหม่ให้ตลอดเป็นเส้นสด
เดี๋ยวลองกิน
เนี่ย
เส้นเบิ่งก่อนพี่น้องเป็นแนวใด
ไปเลยก็ได้มั้ง อ๋อ
เป็นแนวไหน
มันเนืดๆบ่
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปดู
แป้งเหรอ
หนืดๆเหมือนแป้ง
เนี่ย
เหมือนอุด้งมาเนี่ย
เออ
เออ feel ประมาณพี่สำราญไม่เคยกินอุด้ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกกี่โมงนะ
เคย
ฮะ
ดูดิมันหนืด
หลัง
ๆมา
สักบ่ายสอง
หนืดๆ
สักประมาณบ่ายสองอ่ะ
อุด้ง
พยายามนัด
ที่เหนียวกว่านิดนึง
บอกว่าเดี๋ยวเขาโทรไป
เออนี่มันจะเหนียว
เอ้ยอันเนี้ยอร่อย
พรุ่งนี้
อร่อยเลย
ตีนวัวใช่ไหม
ทั้งตีนวัวทั้งไอ้ดองแดงเนี่ย
อ๋อมันเข้ากันใช่ไหม
ได้ บ่ายสองนะ
ไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่ขม
มันไม่ขม
อืม
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวลองคำยังไงพี่น้อง
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสอง
ปลาหมึก
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแอมน้ำกันมาเด้อมาเด้อตำดองแดง
Messenger ก็ได้
น้ำดองแดงจาก จังหวัดเลยนะครับ เป็นไงครับ
โอเคจบเมียต่อราคาให้ก็จบแล้ว
อ้าวตบเลยอร่อยอะดิ
ชอบไหม
ชอบชอบมากเลยคันนี้
มึงต่อแต่มึงยังไม่ได้ไปดูรถเนี่ยนะ
ไม่ต่อก่อนดูอีก
ต่อทิ้งไปก่อนเลยเหรอ
ต่อทิ้งก่อนเลย ได้ด้วย
มันคล้ายๆตำทะเลบ่ ไหม
ตำทะเล
อืม
ก็เข้าไปดูวันนี้ไม่ได้
ไม่เคยกินอีก
ไม่เคยกิน
วันนี้
ก็ส้มตำใส่ปลาหมึกใส่อะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะใส่กุ้งไง
มันปิด หน้าเต็นท์ปิดทุ่มหนึ่ง
ก็โทรบอกเขาก่อนดิ
ผมจะซื้อ
แต่อร่อยนะ
อร่อยอร่อยอยู่แอมอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าที่ใส่
แล้วก็กินง่าย กินง่ายมาก
แซ่บเลยใช่ไหมเผ็ดไหม
อะไรครับ
ชอบอยู่
ตอนถือว่าเผ็ดไหม
อุ้ย ไม่เผ็ดเลยครับ
ว่าเผ็ดปานกลาง
พี่อย่ากินเสียงดังดิข้างบ้านไม่พอใจ
เอายิ้มมาเลยครับ
เคี้ยวเบาๆหน่อย
ยิ้มมาเลยยิ้มมาเลย
โดนไอ้กล้วย
ที่ว่าไข่ตำทะเลบ่ว่าอย่างเพราะว่ามันมีปลาหมึก แล้วมันก็มีกุ้งพร้อมมันนี่แม่
อ๋อ ไม่เหมือน
เหมือนทำอะไรก็ไม่รู้
เผาซาไก่
เหมือนจันทานมานั่ง
มาโอลองซิมเบิ่ง
ไม่เคยกิน
นะลองมันก็รสชาติว่ากับปูปลาร้าหั่นล่ะแต่มันจะออกหวานหน่อยนึง
แต่มันเป็นเส้นแบบนี้ไง
เออ
รสชาติไม่เกี่ยวหรอกรสชาติไม่เกี่ยวเพราะว่ามันแค่ที่มันเปลี่ยน
อร่อยอร่อย อร่อย
มา
มันก็แค่เหมือนส้มตำมันแหละแต่มันเปลี่ยนเส้น
อันที่ว่าดองแดงกับตัวจะเป็นตรงเส้นนั่นน่ะ
ใช่
น่าจะเป็นอันนั้นแหละดองแดงที่เอิ้นดองแดงนะ
เฮ้ย ไอ้ที่กลิ่นนี่คือกลิ่นอะไร
โอ้ยดองแดงดองแดง
กลิ่น
ไงเนาะ
ดองแดงอ๋อดองแดงอ๋อ
ฮะ กลิ่นนี่คือกลิ่นอะไรกลิ่นยำหรือกลิ่นไอ้กล้วย
เออยังไม่อาบน้ำเลย
อุ้ยตายแล้ว
โหตายแล้ว
กลิ่นกล้วยป่ะ
รู้จักว่าเยี่ยมตำดองแดง
ผมว่าเส้นส้มตำดีกว่าว่ะ
เยี่ยม อ๋อมาเป็นเส้นเหรอ
สภาพแดง
นี่เรียกเส้นนี่นี่
อ๋อมันใส่หนังวัวนี่มาด้วยนี่
ไม่ใช่เขาใส่เอง
บ่แม่นอันนั้น นี่คือส่วนต่ำมันอยู่นี่
กล้วยบอก FC ยังว่ารสชาติเป็นไง
เป็นมะละกออร่อยกว่าว่ะ
เฮ้ยหมูยออร่อยกว่ามั้ง
ไม่ใช่พอเป็นเส้นอย่างนี้มัน
ตำดองแดง อ๋อมันเป็นเส้นอย่างเงี้ยเหรอ
พี่น้องเขา มา
มันหวานน่ะ
มันไม่เข้าไปในเส้นอ่ะ
แล้วมัน
มันหวาน
พอเป็นเส้นอย่างเงี้ยมันไม่ดูดน้ำอ่ะ
เหมือนกับหรือว่าโอหรืออีกอย่างนึงมันคล้ายกับว่าเอาเส้นก๋วยจั๊บมาตำ
แมน แมนแมนแมน
ถ้าเส้นขนมจีนมันยังพอดูดน้ำนะแต่นี่ไม่ดูดน้ำ
อันนี้บ่ดูอันนี้บ่ดู
มันหวาน
หวานหวานเขาน่าจะใส่น้ำเขาน่าจะลดน้ำตาลขวม
ปกติไม่ชอบกินเส้นอะไรอ้วนๆอย่างงี้ไอ้พวกเกี๊ยวอีอะไรก็ไม่กินอยู่แล้ว
แต่ผู้หญิงชอบกินใช่ป่ะส้มตำ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แมนแมน
ดูหลังกล้องไงฮะพี่ชาคิดเสือไว้ข้างบ้านเสียงดัง
ใครทำอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าลุงข้างบ้าน
อ๋อ
เอาหมุนละหมุนละ
หมุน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 
มันก็เหมือนกินแป้งอ่ะ
เออใช่
เราจะกินส้มตำมันได้แป้งมาเฉยเลยเว้ย มันเป็นตำดองแดง
แต่ว่าอันนี้อย่างเด้อโอ้โห ร้านเขาเจ้าสงสัยผงชูรส ผ
เยอะเหรอ
โอ้นี่ฮะ
งนัวเขาจะขวมใส่อยู่นี่
เยอะเลยฮะ
เว้ย
กินคำเดียวลิ้นชาเลยว่ะ
เหนื่อย
จริงเหรอแปลว่ามันเผ็ดหรือว่า
น้องแดงเหรอลูก
บ่ได้ใส่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ผงชูรส น่าจะผงชูรส เขาเจ้าใส่ผงชูรสหลาย
กล้วยบอกว่ากินหนังตีนวัวอร่อยกว่ากินแต่หนังตีนวัว
เออแต่มันอร่อยนะ แต่กินเยอะๆเป็นไรปะ
ไม่เป็นไม่เป็นก็อ้วนไงแป้ง
ไม่ใช่หนังตีนวัว
ไม่เป็นดิอ๋อกินแล้วหน้าเหมือนหนังส้นตีน
ไม่ใช่ของดองไงกินเยอะไม่ได้
ไม่เป็นไรอร่อย
เกากินได้ปะ กูกลัวมากเลยตอนนี้เพื่อนเป็นเกาหลายคนแล้ว
ไม่ดีมั้ง กินเยอะมากไม่ดีอย่าไปกินเยอะ
ไม่เกี่ยว
วัวไม่มีกรดยูริก
วัวไม่มีกรดยูริก
แล้วกล้วยมียังไงประเด็นอะ
กล้วย
กินเต็มที่ก็
ทุกคนมีไง เดี๋ยวกดขึ้น
อย่าเกิน 10 กิโลต่อวัน
ก็คือกรดยูริกในร่างกายทุกคนมีอยู่แล้วไงแต่อยู่ที่ว่าใครจะกินเพิ่ม
โอ้โหไอ้เหี้ย วัวตีนมีอยู่ 4 อันเองนะ
กินป่ะแม่ตำดองแดง กินได้เข้าไปดิ
อ้าว
แม่มาสิแม่
อ้าว
มา
อยู่ถามกินได้เหรอ
เขาบอกว่าเดี๋ยว
มานี่
กิน
รอ
นี่มาหนึ่งเนี่ย
ได้ ทำไมอ่ะ
มา
แม่ไม่ได้แพ้อะไรอยู่แล้วใช่หรอ
แม่รู้เปล่าว่าอะไรที่มันน้องแดง
แม่แพ้พ่อ
นี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ดองแดงดองแดงดองแดง
อย่าสิ
ชี้หน้ามาตั้งนาน
นี่
กระเสากระเสา
ทะลึ่ง
อันนี้นี่ที่เขาเรียกว่าดองแดงเนี่ยมันเป็น
ใช่ค่ะ
มันขาย
เอามือหยิบเลย
อ่ะแม่หยิบ
เส้นเหรอที่มันน้องแดง
เอา
อะไรวะดองแดงเหรอ
เส้น
อ๋อเนี่ยคือน้องแดง
เส้น เออเป็นเส้นนะซื้อ
เส้นเหมือนก๋วยจั๊บ
เหรอแป้ง
แป้งอะไรแป้งอะไร
เข้าใจแล้ว
คืออร่อยอยู่
ตำป่า
ทำเป็นเส้นแป้งมาเอามาตำป่า มันก็เลยกลายเป็นน้องแดง
แต่มันคนอารมณ์คนละอารมณ์กับที่ว่าเขาเอาเป็นเส้น
แขนพี่บัวแขนผมได้สีเดียวกันเลย
เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
ดูดิเขาแขนสีกัน
เอ็งมันร้าย
บอกว่าสีเดียวกัน
อย่านั่นเขา spark ติดนะ
เฮ้ยแต่
เครื่องฟิตสตาร์ท
เฮ้ยแต่มันมี
พี่โบเขายิ่งแบบว่าเขินๆกล้วยอยู่กล้วยเดินใส่เกงในตัวเดียวเดินไปเดินมาเนี่ย
เฮ้ยแต่มันมีเห็ดนะมัน
มันก็คล้ายๆตำป่าพี่มีอะไรก็ใส่
เงินบัว
คล้ายๆกันผมว่า
เออ
ใส่กุ้งใส่อะไร
ผมว่าเออตำปลาแต่ว่า
ชอบว่ะแต่ชอบเส้นมะละกอมากกว่า
แต่ว่าพอใส่เป็นเส้นดองแดงอ่ะด้วยที่เส้นมันหนึบๆใช่ไหมแล้วก็มันจะยวบๆไอโอมันไม่ชอบกินข้างในมันก็เลยไม่ชอบ
ไม่แต่มันขัด feel อ่ะ
มันเหมือนกินของหวานกับอาหารคาวเหมือนกินเส้น
ยังไงไม่รู้อ่ะ
เหมือนไปกินเส้นลมมิตรกับอาหารคาวอ่ะ
มันขัด feel อ่ะ
คือจากร้านเนี้ยที่โยเคยตำมาไอ้กินมาใช่ป่ะที่เป็นแบบว่าส้มตำของเมืองเลยอ่ะคือโยรู้สึกว่าหวานแต่โยไม่แน่ใจว่าต้นฉบับของคนเมืองเลยอ่ะ
เป็นหวานหรือเปล่า
ส้มตำหวานหรือเปล่าอันนี้หวานไหม
อาจจะหวาน
หวานติดหวานหน่อย
เขาอาจจะหวานอยู่แล้ว แล้วแต่ภาคแล้วแต่เมือง
อาหารที่ทำอะไรกล้วยไม่ได้เลยนะต้องบอกว่าต้องบวชอยู่สายธรรมยุทธ์นี่ฉันรวม
อ๋อ
ฟรีสไตล์ทุกอย่าง
พี่สำราญคิดยังไงกับเรื่องนี้มีเขาเรียกว่าอะไรดาราคนนึงตกอับใช่ไหมไปขายหมูสะเต๊ะ ที่แถวภาคอีสานแล้วเขาก็บอกว่า
ไม่ใช่กรุงเทพไม่แหละ
กรุงเทพแต่ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าคนอีสานอยู่เยอะ
แถบนั้นคนอีสานอยู่เยอะแล้วทีนี้เขาก็ขายไม่ค่อยได้เขาบอกวันหนึ่งเขาขายได้ประมาณ10 ชุดแล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าคนอีสานไม่กินหวานคนอีสานไม่กินหมูสะเต๊ะแล้วก็เหมือนประมาณว่าคนอีสานจะกินแค่เค็มอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคิดเห็นไหม
ไม่จริง
ที่ว่าอันคนอีสานบ่กินหมูสะเต๊ะอันนั้นก็มีส่วน
ไม่ค่อยกินหรอกเนาะ
บ่ค่อยกินส่วนมากเขาจะกินแค่
ห
มูย่าง
เขาจะไม่ชอบเครื่องเทศจ๋าๆเหรอ
เออเขาสิบ่มักซุ่มนั่นเขาคือหมูกับหมูย่างเลยเนื้อกับเนื้อย่างเลยกับข้าวเหนียวเนี่ยหรือปลาร้าจ้ำแค่นั้นเองหวานบ่มันแล้วแต่คนหวานบางคนกับมัก
บางคนก็มักนะ
แม่บางคนก็มักแบบหมูปิ้งแบบออกหวานๆในจังน้อยนึงแต่ว่าส่วนมากต้นตำรับเลยหมูส่วนมากที่เห็นก็คือมันจะออกเข้มหน่อยนึง
เอาเป็นว่าพี่อ่ะ
เข้ม
กินหมูเต๊ะไหม
กิน
เดือนละครั้งถึงไหม
ผ่านร้านหมูสะเต๊ะกับร้านข้าวจี่ซื้ออะไร
ไม่กินอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
กินก็ขนาดวันนั้นเราไปกินข้าวกันเขายังไม่กินเลย
เดือนละครั้งกินไหมไม่กินก็เห็นไหม หมูสะเต๊ะไม่ใช่ทุกคนจะชอบกินมั้ง
แมนแมน
ไม่แต่พวกเราชอบกินไง
ก็ที่แน่
ถ้าเราเจอเรากินนะ
ก็ที่แน่ร้านก็ซื้อไปกินอยู่บ้านที่ไหนก็บ่กินมัน
เพราะหมูสะเต๊ะมันติดหวานอยู่แล้วน้ำจิ้มถั่ว
มันจะไหนบ่มันบ่อยากโอ้มันจะไหน
มันเป็นของทางมาเลอินโดอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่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 
มันไม่ใช่อาหารพื้นถิ่นของพวกเขาอะเขาก็เลยไม่ค่อยชอบกิน
มันคล้ายกับว่าจังหมูสะเต๊ะเนี่ยบ่ ขั้นกินแล้วมันบ่แล้วมันบ่แล้วเขามันมันบ่อิ่ม
อ๋อมัน
แต่ว่า
กินเป็นเครื่องเคียง
แต่ว่าคันว่ากินพวกหมูย่างพวกนี้มันกินกับคนนี้แหละเขาอิ่มไง
เขาเน้นอิ่มไง
เขา
หมูปิ้งหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยหมูปิ้ง
คันผมบ่ผิดนะส่วนมากคนอีสานเนี่ยสิบ่มักกินที่ว่ากินเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคือกินแล้วอิ่มเลยกินแล้วอิ่มเลย
ให้จบให้อยู่ภายในวัน
จบเลยนะ
ถือว่าวิเคราะห์ได้เก่ง
อ่ะแล้วถ้าที่เขาบอกว่าคนอีสานนี่กินเค็ม
ใช่น่าจะ
ก็จริง
มีส่วน
เพราะว่าปลาร้าเค็ม
มีส่วน
ปลา
เจอบางคนอีหลี
ปลาแดดเดียวที่เขาเอามากินข้าวเหนียวก็เค็ม
เจอบางคนนี่กินเค็มอีหลียอมรับกินเค็มอีหลี
พี่สำราญได้กินแต่เค็ม
กินเกลือกินเกลือกับน้ำปลา
เกียร์
เนอะบ่ได้กินเค็มกินเกลือ
ดูหนังควายไหมที่เอามาย่างน่าโคตรเค็ม
โคตรเค็มเลยต้องเอาไปต้มไปแช่น้ำ
บ่หนังควายคันว่าคันเขาบ่มักให้เค็มมันนั้นมันบ่อยู่มันสิเสียเขาต้องเฮ็ดให้มันเค็ม
แล้วถ้า เปลี่ยนขายอะไรดีกว่า
อ่ะ
ฮะ
ขายอะไรดีกว่าถ้าไม่ขาย
สมมติว่ารู้ว่าแถวนั้นคนอีสานอยู่เยอะควรขายอะไร
ขายส้มตำเหรอ
เปิดร้านลาบเลย
ไม่สมมติแบบว่าแถวนั้นเขาขายส้มตำกันเยอะอยู่แล้วเราจะขายอะไรที่ว่าเราก็ได้จะขายดี
โอ้มันก็ต้อง
อันนี้เราขอความรู้จากคนที่เปิดร้านเราเจ๊งแล้วเนี่ย
ใช่เจ๊งมา
แต่งั้นมันไม่ต้องขอ
ไม่
ไม่ต้องขอ
เจ๊งเพราะว่าเขาเปิดร้านอาหารกลางไง
ประสบการณ์
แต่เขาเปิดร้านอาหารภาคกลางเขาไม่ได้เปิดอีสาน
ไม่เขาเปิดร้านอาหารเจ๊งเพราะว่าพ่อขายรถเข็นเขาไป
ไม่ใช่
นี่ถ้าเขาเปิดร้านลาบนี่เขายังไม่เจ๊งนะตอนนั้นน่ะ
เขาบริหารไม่ดี
สิขายอย่างบ่น้องมันก็บ่ยากกว่าเพราะ
ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งตอนเช้าดีกว่าไหม
ไม่ดี
ขั้นขายข้าวเหนียวหมูปิ้งตอนเช้ามันขายได้แค่เวลาเดียวข้าวเหนียวหมูปิ้งสิขายได้แค่เวลาเดียว
ตอนเย็นขายอย่างอื่นแทน
นอกจากว่าสิมันตอนเช้าขายหมูปิ้งข้าวเหนียวตอนแรกมากก็ขายส้ม
ส้มตำเนาะ
ไก่ย่างอะไรหยังส้มนั่นไปหรือปลาดุกย่างแนวนั้นมันถึงท่านยังไงส่วนมากคนอีสานเขาจะมากินแนวนั้น
ถ้าสมมติผ่านร้านทุกวันเป็นหมูเต๊ะกับไก่ย่างก็กินไก่ย่างเนาะ
หมูเต๊ะไก่ย่างกินไก่ย่าง
เกาเหลาข้าวเปล่า
มันมีคอมเมนต์หนึ่งที่วิเคราะห์ว่าคนเราไม่ได้กินหมูสะเต๊ะทุกวัน
ใช่ใช่
และอะไรคนเรากินอะไรทุกวัน
ผมก็ว่าใช่นะมัน
ว่าตามสั่งค่อนข้างกว้าง
แต่ก็ต้องอร่อยด้วย
ใช่
แต่ถ้าตามสั่งเนี่ย คนอีสานภาคกลางอะไรได้กินหมดบางทีคนอีสานเนี่ยจะชอบไอ้เนี่ยมันเป็นอาหารจานด่วนอย่างกลางวันนะใช่ไหม
รีบ
นั่นแหละเนี่ยตามสั่งนี่แหละง่ายดีเงี้ย
40-50จบแล้ว
แต่ส่วนมากถ้าเป็นหมูปิ้งอ่ะจะเป็นตอนเช้า
หมูปิ้งตอนเช้าขายดีนะ
ใช่ขายดีขายดี นอกจากจะเป็นตามถนนหนทางอะไรเนี่ยที่ว่าไปตาม
หน้าโรงงานอ่ะหมูปิ้งขายดี
ใช่ใช่
หน้าโรงเรียนหน้าโรงงาน
แต่จะขายดีนะหน้าโรงงาน
วนอะไรรอบตัว
ก็ไม่เห็นไอ้นั่นเหรอไอ้อะไรโอไอ้ที่เป็นนักมวยไอ้ปตทน่ะ
อ๋อขายใช่ไหม
แต่ก่อนมันขายได้เดี๋ยวนี้มันขายเป็นร้อยไม้อะ
ขายเป็นแสนนะ
หมูปลาร้าเหรอ
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
แสนไม้
แสนบาท
เฮ้ยที่มัน
บอกว่าคนอีสานไม่ค่อยกินของหวานอย่างแบบว่าพวกบัวลอยพวกขนมชั้นหรือพวกอะไรเงี้ย
แล้วแต่คนปะ
อะไรทองหยิบทองหยอดหรืออะไร
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เป็นบางคนเดียว
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอาหารอีสานมีของหวานไหม
ไม่ค่อยอ่ะ
พี่อาหารใต้ก็ไม่มีของหวาน
ส่วนใหญ่อาหารหวานมันเป็นของคาว
ของหวานเหรอ
ภาคกลาง
โอ้ย
ทองหยิบทองหยอด
ถ้าเป็นอาหารอีสานที่เป็นของหวานคืออะไร
ถ้าเป็นของหวานถ้าอีสานนะก็ส่วนมากก็จะเป็นเขาเรียกขนมอะไรวะขนมอะไรวะ
ขนม
บัวลอยปะวะ
อะไรพวกนั้นปะ
บัวลอยนะ
ไม่ใช่ขนมอะไรวะที่ผมเรียกไม่ถูกนะที่มันเป็นคิวที่เขาเอาไปทอดเรียกขนมอะไร
ขนมดอกบัวนะ
น่ะส่วนมากจะเป็นนั้นแล้วก็พวกจะเป็นไข่เต่า
อ๋อ
แล้วก็ขนมเขาเรียกขนมอะไรขนมไข่ที่เขาไปชุบแป้ง
อันนั้นทั่วไปคนทั่วไปก็กินหมดแหละ
ข้าวจี่
ส่วนมากมันจะเห็นอยู่โซนอีสานเนี่ย
ข้าวเหนียวที่มันชุบไข่แล้วก็เอาไปทอด
ใช่ใช่
มี
ถือว่าเป็นขนมไหม
ไม่เป็นขนมเป็นส่วนมากจะเป็นข้าว
เป็นของกินเล่นอันนั้นอ่ะอันนั้นมันกินเล่น
ไม่เล่นนะสองอันนี้ สองอันอยู่เลยนะสองอันเนี่ย
ข้าวจี่หรือข้าวอะไร
ข้าวจี่เรียกข้าวจี่แถวตามหน้าโรงงานบางเจ้าก็มีเขาก็จะย่างขายแผ่นละ5 บาทหรือ10 บาทแล้วแต่
ทาไข่แล้วก็ย่าง
ทาเกลือทาไข่อะไรเงี้ย
ทาเกีย
ทาเกียนั่นแหละมันก็อร่อยนะแต่ต้องแบบ
กินหน่อย
กินตอนเช้าๆนะแบบร้อนๆ
มันไม่อร่อยกินไม่ได้
เฮ้ยอร่อยดิ
เอ็มอยู่
ต่อเดี๋ยวไม่หมด
กินต่อ
กินต่อเดี๋ยวไม่หมด
ไม่ที่ชวนเขาคุยเพราะว่ารู้ว่าแม่งไม่อร่อย
จริงเหรอ
อ
ร่อย
เอ็มอยู่
ไม่ถ้าของอร่อยเขากินหมดไปแล้ว
รสชาติอะมันอร่อยแต่ไม่คุ้นเส้นเฉย
ดูดิว่าอะไรหมดอ่ะ
กินวัว
หมด
นี่แหละจกอยู่เดียวไปจิ้มเอาจำเอาแม่
กล้วยไม่เคยกินเลยดิชอบ
เด็กกินอยู่ต้นเดียว
เดี๋ยวเอากลับไปเลย4 กระปุก
FC ตัวจริงอ่ะจะรู้เลยถ้าวันไหนรายการอาหารอร่อยอ่ะจะไม่ค่อยมีการคุยกัน
กินอย่างเดียว
หมดภายใน10 นาที
เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นนะ
แต่ถ้าไม่อร่อยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
คนควาย
คืออันนี้เอ็มอยู่ว่ามันจะออกหวานหลายผมที่บอกค่อยมัก
เมืองเลยอาจจะกินหวาน
ที่บ่มักหวาน
มีโอกาสเพราะว่าอาหาร
ว่ากินตับเด็กก่อนนะเฮ้ย
นี่เลยนะ
ว้าย
ตำรวจจับนะ
ไม่มีโอกาสที่ทางเหนือจะกินหวานเพราะว่าทางโซนติดไปทางลำพูนทางนู้นเขาก็กินหวานกันทางเชียงใหม่ก็หวาน เหมือนเอาคนอิสลามมานั่งกิน
เหมือน
แล้วประเด็นคือ
กินแต่วัว
กินหมดกินวัวหมดแล้วก็ไม่กินอันนี้ละ
กินแต่วัวด้วยกินอย่างอื่นไม่ได้
คือจิ้มเอาแต่นั่นนะ แอมไหมไอ้ส้มตีนวัว
กล้วย
แอม
เห็น
เหรอ
มึงพ่น
แอมคืออะไร
แอมแปลว่า
แอมคือว่าแปลว่าอร่อย
อร่อย เอาไม่ได้แซบแซบไม่ได้แปลว่าอร่อย
ไอ้อันนี้เขาคนภาษาสวย
แซ่บ อันนี้คือภาษาบ้าน
อ๋อ สวยคือจังหวัดสุรินทร์ อย่างนี้พี่ก็พูดเขมรได้ดิบอกสลัดโอมอะไรอ่ะ
ได้ดิ
กล้วยพูดใต้ได้ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอนึกว่าถ้าได้นิดนึงจะให้ด่าพี่สำราญ
มันไม่เคยพูดใต้กล้วยอ่ะ
ไม่ได้เลย
แต่ว่าพ่อแม่เป็นคนใต้ใช่ไหม
บ้านกล้วยกับบ้านโอใกล้ๆกันบางกะปิพัฒนาการ
ไม่แต่
แล้วไม่เคยไปเล่นดนตรีแถวภาคใต้เหรอ
เคยไปโอ้โห มันแบบฟังออกแต่ว่าพูดไม่ได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้ไปพูดด้วย พี่พูดเขมรได้
เป็นบางคำ เนียงเนียงอะไรเนี่ยเรียกน้องเนียงเนียงนางนาง
ศรีสะเกษก็พูดได้เหมือนกัน สำเนียงเดียวกันปะ
ถ้าเป็นโซนแถวนู้นนะก็จะตั้งแต่ บุรีรัมย์ลงไปบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีเกษก็ ภาษาอาจจะ คล้ายๆกัน มีเขมรสวยลาวปะปนกัน แล้วแต่ละพื้นที่แล้วแต่ละชุมชนแมน อย่างบ้านผมก็ บอกซวย พูดซวย หมู่บ้านข้างๆก็มีพูดอีสาน ปะปนกันไป
สุรินทร์เคยไป สองสามครั้ง สนุกดี แต่ทุกจังหวัดเลยนะ สาวสวยทุกจังหวัดเลย
อ๋ออีสานใช่ไหม
อีสาน
อัธยาศัยดี
มันแล้วแต่เหนือใช่ใช่มันจะเป็น feel แบบว่าพอไปบ้านเพื่อนแล้วพ่อแม่เขาทำกับข้าวให้กินอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยแบบอบอุ่นดี
เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันประมาณนั้น
ใช่ครับ
อีสานไปเล่นดนตรีเนี่ยเหรอ
ไปเล่นดนตรีไปมีเพื่อนตอนบวชเป็นพระมีคนสุรินทร์คนศรีสะเกษเยอะ
เราไปทั้งผ้าเหลืองอ่ะเหรอ
ไปผ้าเหลืองสองครั้งไปแบบตอนแบบเนี้ยสองครั้ง
อ๋อ
ไปสุรินทร์พอไปสุรินทร์ก็จะไปศรีสะเกษ
อ๋อ
แล้วก็ผมอ่ะพ่อผมมีรีสอร์ทอยู่ที่ เขาใหญ่ใช่ไหมมันก็จะขับไปทางบุรีรัมย์
ขับโกคาร์ท
แล้วก็เข้าโคราช แต่รู้สึกว่าบุรีรัมย์นี่จะอยู่มันจะเป็น feel แบบไม่เข้มข้นเท่าสุรินทร์กับศรีสะเกษ
ไม่เข้มข้นยังไง
ความแบบว่ามันจะมีความแบบ อย่างสุรินทร์กับศรีสะเกษจะ มีความแบบพูดภาษาเขมรจัดๆเลย แต่ว่าบุรีรัมย์เขาก็จะ เป็นสไตล์เหมือน
พูดกลางเหรอ
พูด เหมือน อาจจะไม่เหมือนโคราชแค่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะมีความแบบคล้ายๆกันอยู่
อ๋อถ้าเป็น ถ้าพูดออกโคราชมันก็เขตติดบุรีรัมย์เนาะ
ใช่ใช่
คือว่าโคราชพูดโคราชนะ
ใช่พวกแต่ก็จะมีโคราชที่พูดเขมรพวกแถวเสริงสางแถวใช่ไหม
ถ้าแถวนั้นมี เขาพูดฟังออก
อันนั้นคือก็คือใกล้ๆบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
เขตติดต่อ โคราชกับบุรีรัมย์
โคราชติดชัยภูมิไหมนะ
เหรอ
ใช่
ต้องออกไปฝั่งนู้น
แถบนั้นไม่เคยไปเลย
แถวบ้านแม่ผมอะติดชัยภูมิ
แม่เป็นคนชัยภูมิเหรอ
คนโคราชแต่อำเภอติดชัยภูมิ
ของโอเนี่ยมันอำเภออะไรทางนู้น
โนนไทย
ฮะ
นวลทราย
โนนไทย
โนนไทย
โนนไทยฮะ
โนนไทย
แต่โคราชมันใหญ่ใหญ่มากอะ
ใหญ่
ใหญ่แบบบางทีก็ ไม่มีอะไรอะ
ใหญ่ไปไม่มีอะไร นี่หยังวะ แต่ก่อนเคยตอนเป็นรุ่นเคยไปนี่อยู่แต่ก่อนไป ถอนมันอยู่
ถอนมัน
อยู่โคราช
ทำงานเหรอ
ครับรับจ้างถอนมัน
ถอนมัน
ไม่เคย
ไม่โอ้โหเคยอะไรล่ะ
ถามแว่น
แว่นมันเคยเลยถอนมัน
ทำไรไม่เคย
แว่นเคยแต่ถอนผมงอก
ทำไรไถนาเคยไหน
ไม่เป็นเลยอะงงเลยอะ แต่สุรินทร์นี่เคยไปเลยนะ
สุรินทร์เมืองช้าง
ไปอำเภอเลย
ลองพูดชื่อได้ไหม มันติดอยู่ในหัวนึกไม่ออก
โอ้โห อยู่ติดโคราชเนี่ยเหรอ
ใช่ มีพระอาจารย์รูปหนึ่งดังชื่อพระอาจารย์
อ๋อ พระอาจารย์กกเก๊กกกเก๊ก
หลวงปู่อะไรวะ หลวงปู่อะไรวะ
น่าอยู่ตัวเมืองแน่เลย
ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นอ่ะ
ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น วัดไหนน้อยเนาะ แล้วโลดถ้าพูดเรื่องพระ
พูดเรื่องพระคนบาปได้อย่างไร
จริงเขาก็พระแล้วผมแล้วเลย
ลืมแล้วอ่ะติดอยู่ในหัวหลวงปู่อะไรก็
ก็มันถ้าเกจิดังๆก็อยู่แถวตัวเมืองแหละตัวเมืองสุรินทร์เนี่ย
ดังๆเลยองค์นี้ดังเลย
อยู่ใน
ล่าสุดเลยป่ะเนี่ย
ไม่ท่านเสียไปนานแล้วแบบรุ่นปู่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยแหละ
น่าอยู่ตัวเมืองน่าอยู่บ้านขวาวมั้ง บ้านขวาวสุรินทร์ แต่นึกชื่อเขาไม่ออกเกจิดังอยู่
ครับ
ว้าเพชร
ไปพอละ
ไปพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับตะไคร้หลายๆด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณน้องกล้วย
ครับ
ที่มานั่งกินเป็นเพื่อนนั่งเสวนาเป็นมู ไม่ได้เจอกันนานเนาะ
ปีนึง จนหนวดเขาเต็มแล้วตอนนี้เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ก็จะ เป็นอีกทรง
ปีละครั้ง
นุ่งขาวห่มขาว
จอมขมังเวท
<coughs>
ขุนพัน
โอ้ยขุนพัน ขุนพันมีแล้วอันนี้ขุนแสน ขุนหมื่นไปขุนหมื่นแล้วมีขุนแสนนะขุนแสน
ขุนแสนขุนแสน
ทำไมขุนล้านไปเลย ไปพี่น้องมับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไลน์ด้วยพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันครับอย่างไรฝากไว้คือเก่ามักสำราญน้อยๆแต่มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีเด้อ
เอาหาย
ขอโทษพี่น้องขอโทษโอ้ยคันคอ โอ้ โคตรมัก
ไปล้างออก